สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ป้าจอยเกษตร ห้า G มาคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ในคลิปนี้ มาไขข้อข้องใจสำหรับผู้ที่ถามไถ่กันเข้ามาซะเหลือเกินเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว ซึ่งข้าวโพดข้าวเหนียวที่ป้าจอยได้ลงคลิปไปน่ะ มันเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวที่เฮาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้บ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ค่ะพี่น้อง มาดูว่าเฮาจะได้ผลแค่ไหน จะมีผลดีหรือผลเสียแค่ไหน มาฟังกันค่ะ บางคนก็ถามซื้อเด้พี่น้อง เป็นจั่งใดน้อป้าจอยติดตามผลงานอยู่เพิ่นว่า สำหรับการปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวที่สายพันธุ์ของศรแดงเนาะ แต่เริ่มต้นป้าจอยได้ลงคลิปตั้งแต่ปลูกใหม่ๆ ซึ่งมันได้ผล เป็นข้าวโพดซึ่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกเนาะพี่น้อง แล้วทีนี้พี่น้องของเฮาสงสัยว่าได้ผลหรือบ่ สิบอกให้เด้อพี่น้อง คือช่วงที่ป้าจอยปลูกได้สักประมาณยี่สิบกว่าวันน่ะ ป้าจอยอพยพบัดทีนี้ บ่ได้ดูแล บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้เฮ็ดหยังเลย อพยพไปค่ะพี่น้อง พื้นที่ของบ้านป้าจอยเนี่ยจะอยู่อำเภอน้ำยืน พอดีกัมพูชากับไทยมีปัญหากัน พี่น้องคงจะได้ยินข่าวอยู่เนาะ อพยพไปก็บ่ได้ดูแล กลับมาป๋าถิ่มเลยบัดนี้ หญ้าก็รก ข้าวโพดก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย น้ำก็บ่ได้หดตอนนั้น ตอนนั้นฝนบ่ตกเด้พี่น้อง ช่วงที่ป้าจอยอพยพไปนั้น อพยพไปสิบวันด้วยกัน กลับมา มาเบิ่งสภาพเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ขาดทุนยับเยินเลย ข้าวโพดของเฮา ต้นบ่ทันถึงเข้า เป็นดอกแล้วค่ะพี่น้องนี่ ขาดทุนยับเยินเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่แหละผลของการอพยพของเฮา ก็เลยเป็นอันว่าจะป๋าทิ้งบัดทีนี้ ถ้าเกิดว่าเฮาใส่ปุ๋ย ดูแลอย่างดี คิดว่าอาจจะได้อยู่ ในช่วงที่เฮาเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดข้าวเหนียวไว้ ป้าจอยคิดว่าจะได้อยู่ถ้าเฮาดูแลอย่างดี แต่ตัวนี้มันยากนำอพยพไปล่ะทีนี้ อพยพก็ลำบากลำบากเด้พี่น้อง ป้าจอยบ่ได้ไปอยู่ศูนย์อพยพคือเขาดอกค่ะ ไปหาเช่าบ้านอยู่ เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดงาน เฮาจะลงคลิปให้พี่น้องได้รับรู้กัน ก็เลยอยู่ศูนย์อพยพบ่ได้ ไปเช่าบ้านอยู่สามหม่อง ไปเช่าหม่องที่แรกน่ะไปเจอพม่าพี่น้อง อยากจะเล่าให้ฟัง ไปเจอชาวเอ่อพม่าอยู่ในโรงงานเย็บผ้า เพิ่นมาเช่าห้องข้างๆ ข้างซ้ายกับพม่า ข้างขวากับพม่า เป็นผู้ชาย เป็นเด็กน้อยวัยรุ่นบัดทีนี้ สูบยากัน โอ้ย ป้าจอยจะบ้าตายพี่น้องเอ้ย ควันโขมงโฉงเฉง กลางคืนมาเปิดเพลง บัดทีนี้ดึกๆมาเปิดเพลง ดังกุบถีบเลย ป้าจอยเลยตื่นขึ้นมาหนีไป โอ้ ชีวิตตอนนั้นรันทดมากๆเลย สงสารตัวเองมาก คิดฮอด เอฟ ซี ก็คิดฮอด เฮ็ดจั่งใดน้อ ข้าวโพดของเฮาเป็นจั่งใดว่าซั่น โอ้ย มีผลกระทบมากมายเลยพี่น้อง บ่เป็นการดีเลยถ้าเกิดสงครามแบบนี้ ประชาชนวุ่นวาย สับสนวุ่นวาย ป๋าไฮ่ป๋าภูถิ่ม ทิ้งสวน ฮั้วทิ้งสวน บ่ได้ดูแล ผลออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ๋านี่ ครั้งนี้บ่สำเร็จแต่ว่างวดหน้าเดี๋ยวป้าจอยจะลองปลูกใหม่ เอาเมล็ดพันธุ์เก่ามาปลูกนี่แหละ มันจะมีผลดีหรือผลบ่ดีแค่ไหน แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าขาดทุนแล้วล่ะพี่น้อง น่าสงสารเจ้าของปกติแล้วป้าจอยจะปลูกของเต็มหมดเด้ นี่น้ำมูนี่จะปลูกของเต็มหมดเลย ทางนี้เป็นถั่วดินค่ะบัดนี้ ถั่วดินก็หญ้ารก บ่มีเวลาเอาบ่มีเวลาแม้แต่กระทั่งรดน้ำมีแต่หนีลูกปืนหนีระเบิด ผู้ใดสิหมู่บ้านคนใดที่บ่ได้ประสบเหตุบ่แม่นคนชายแดนก็จะบ่เข้าใจ แต่ว่าทางเฮานี่เป็นคนชายแดนเนี่ย เข้าใจเพราะว่ามันเกิดพิพาทกันแบบเนี้ยอันใดอันใดก็สูญเสียหมดนะคะ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องรับรู้ไว้เลยว่าป้าจอยปลูกตัวนี้บ่บ่สำเร็จเลย เดี๋ยวช่วงหน้าจะปลูกให้พี่น้องของเฮาเบิ่งใหม่ ในการที่ว่าบ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ เก็บเมล็ดพันธุ์ของข้าวโพดข้าวเหนียวสายพันธุ์ของเหนียวหวานอมชมพูของบริษัทสอนแดน คิดว่าจะเอาคักๆเลยแต่คักบ่ได้ มีเหตุต้องทำให้เฮาพลัดพรากจากฮั้วจากสวนไปพักอยู่ที่อื่นพู้นป้าจอยไปอำเภอเมืองพู้นพี่น้องหนีจากอำเภอน้ำยืนไปอำเภอเมือง ไปเช่าบ้านอยู่โอ้ยสุดแสนรันทดบ้านอยู่ก็ไปหาบ้านมันฉุกละหุกมันก็เลยหาบ้านเช่าดีบ่ได้ไปเช่าบ้านอยู่อยู่กับพม่ามันก็บ่ดีเนาะพี่น้องบัดนี้ตื่นเช้ามาก็เลยไปเข้าเข้าไปหาอยู่ในตัวเมืองอีกที่หนึ่งก็เลยไปได้บ้านหลังที่ดีเออมีห้องแอร์ห้องหยังพู้นล่ะเพิ่นแต่ก็เสียเงินหลายหลายเดือนหนึ่งก็สองพันสามพันแต่ว่าเราอยู่แค่สองเราอยู่แค่สี่ห้ามื้อเราก็หนีมาแล้วเสียดายเงินอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องต้องทำใจนะคะ นี่ล่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ล่ะเกษตรกรของเราบ่มีรายเดือนบ่มีรายวันบ่มีรายเดือน ปลูกทิ้งไว้กลับมาผิดเป้าไปหมดบ่สำเร็จเลยค่ะพี่น้องน่าสงสารเจ้าของขาดทุนยับเยินเลย ยังดีที่เราบ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูก ถ้าซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกนี่สิเบิดเงินเป็นพันซื้อปุ๋ยสิเบิดเงินอยู่ประมาณสองสามพันนี่หนอนอีกฆ่าหญ้าอีกกำจัดหญ้าอีกเบิดเงินหลายอยู่ แต่ตัวนี้ก็เลยคิดว่าจะปะทิ้งแล้วค่ะพี่น้องคะอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะฮู้เรื่องแล้วเนาะค่ะอ่ะคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ที่เป็นกำลังใจให้ช่วงที่ป้าจอยเดินทางอพยพอยู่นะคะอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ